สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุงยงสิพามาเบิ่งบรรยากาศตอนแลงของ ลำน้ำเสียวใกล้บ้านลุงยงพี่น้องหม่องลุงยงมาหาอยากหากินพี่น้องเอาเบิ่งพี่น้อง ลำน้ำเสียวน้ำกะขอดพี่น้อง ลำน้ำเสียวน้ำกะขอด ปีนี้ฝนแรงฝนทิ้งช่วงเด้อพี่น้องเด้อ หาดทรายพี่น้องหาดทราย หาดทราย น้ำไหลมาพี่น้องเอ้ยพัดเอาทราย มานี่ละมาอยู่หม่องนี้ละพี่น้อง หม่องนี้เป็นที่ว่าเป็นแยกพี่น้องก็จะทรายจะจะพัดมามาลงตรงกลาง ลงตรงกลางแยกนี่พี่น้อง ยงสิพามาเบิ่งทรายพี่น้อง นะน้ำพัดทรายมาพี่น้องเอ้ยพี่ เบิ้งพี่น้องเบิ้ง หาดทรายพี่น้อง ธรรมชาติตอนแรงๆ บรรยากาศตอนแรงๆอยู่ลำน้ำเสียว น้องมีแต่ทรายพี่น้อง แต่ทราย ฝนก็บ่ตกพี่น้องฝนก็บ่ตก ตอนน้ำหลากมาพี่น้องน้ำก็จะเต็มพี่น้อง เต็มชายฝั่งนะพี่น้อง เต็มชายฝั่ง ลุงยงก็มาหาอยากหากินยุ่งหมองนี้ละ พ่อได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องพี่น้อง อยู่ลำน้ำแห้งนี่ล่ะ ไม่ได้ไปใส่น้ำเขาดอกพี่น้อง พามาเบิ้ง ลำน้ำเสียวตอนน้ำแห้งขอด น้ำเลี้ยหน่อย ต่อไม้พี่น้องต่อไม้แต่ก่อน ตอนตอนทำท่านตอนท่านในเห็ดฝายพี่น้องก็น้ำแถวนี้จะแห้งพี่น้องจะมีต้นไม้ เก่าๆ ที่ที่เกิดขึ้นกลางลำเสียวพี่น้อง ตอนนี้มีฝายแล้ว น้ำก็ท่วมตายพี่น้อง ไม่ตอนนี้ตะลุงยงเป็นเด็กน้อย ก็เห็นคือเก่าล่ะพี่น้อง มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายโอ้ย มาเด็ดน้ำอยู่พี่ล่ะพี่น้องเอ้ย จะเป็นมวน น้ำก็เลี้ยวบ่หลายเด้น้ำพี่น้องน้ำเลี้ยวบ่หลาย หาดพี่น้องหอย หอยพี่น้อง เปียกหอย น้ำแห้งหอยก็ตายพี่น้อง ฟังเสียวพี่น้องฟังเสียว ตอนน้ำขึ้นนี่พี่น้องน้ำจะล้นออกจากฟังเสียวพี่น้องจะล้นออกไปใส่ถุงไห้ถุงหน้า ของพี่น้องแถวแถวบ้านน้องยงนี่แหละ ปีใดน้ำหลายหลายฝนดีๆก็ท่วมพี่น้องท่วม พี่น้องหาดทรายพี่น้อง หาดทราย นี่หาดทรายพี่น้อง บรรยากาศดีตอนแรงๆ น้ำเหลียบ่หลาย ฝนสิตกมาไงบ่น้อ พี่น้องจัน จันพี่น้องจันที่ แถวบ้านมาใส่จันไว้พี่น้องเพิ่นมาใส่จันไว้ จันดักปลาพี่น้อง น้ำแห้งขอดพี่น้องน้ำแห้งขอด เดี๋ยวบ่ไหล พาพี่น้องเอาเบิ้งพี่น้อง เอาพี่น้อง มื้อนี้ลุงยงกับพามาเบิ้งซ้ำนี่ล่ะโอกาสหน้าลุงยงสิพามาเบิ้ง หม่องใหม่ก็ขอติดตาม คลิปของลุงยงในเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ